จ้า มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาหมกปลาเทโพจ้านี่ หมกใส่ข้าวเบือ ใส่ไข่จ้านี่ ใส่ผักแขยง ใส่ใบหอมจ้า บ่มีผักชีลาวก็เลยใส่ผักแขยงแทนจ้า นี่จ้ะ อันแรกก็สิตำข้าวเบือก่อนจ้ะ ตำข้าวเบือก่อน ค่อยสบายจ้ะ เป็นหวัด เสียงอาจสิต่างจักหน่อยจ้ะ ตอนนี้ก็พริก กระเทียม หอม กระชายใส่น้อยๆ จ้ะ ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ ตอนนี้ก็ปลาทูหอมจ้ะ ปลาทูเค็มนี่ล่ะจ้ะ ใส่ให้มันนัว บางคนก็ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ นี่ ใส่ปลาทูเอาจ้ะ นี่ก็ตำแล้วละจ้ะ ตอนนี้ก็ปลาเทโพจ้ะ แวะล้างเรียบร้อยจ้ะ นี่ก็ตำเครื่อง ผงนัว ตอนนี้ก็รสดี ปลายังบ่ทันได้ใส่เกลือ ขยำก่อนจ้ะ นี่ข้าวเบือเด้อจ้ะ จ้ะ เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะ ปลาเทโพหมกมันสิแซ่บจ้ะ ผักชีลาวบ่มีก็เลยใส่ผักแขยงแทนจ้ะ ใส่ไข่จ้ะนี่ สองลูกนี่ล่ะ ใส่ผักแขยงจ้ะนี่ นี่ผักตูลาว ใบหอมจ้ะนี่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ผักแขยงนี่หอมดีเด้อจ้ะ หมกแบบลาวๆ บ่ได้ใส่กะทิเด้อจ้ะ หมกก่อนจ้ะนี่ ก็หมกสุดท้ายจ้ะ จ้า นี่ก็สิเอามานึ่งเลยจ้ะ จะปิดฝาไว้จ้ะ ให้พี่น้องรอเบิ่งตอนสุกจ้ะ จ้ะ หมกปลาก็สุกแล้วจ้ะนี่ จ้ะ นี่ก็สิเปิดเบิ่งก่อน นี่จ้ะ หมกปลามื้อนี้ก็ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ